บริษัท udroppy เป็นบริษัท e-commerce ขายของออนไลน์ และก็ช่วยเหลือสังคม มีข้อมูลในเว็บ udroppy ทั้งในเรื่องทุนการศึกษา และข้อมูลต่างๆจากประเทศทั่วโลกที่ประกาศรับสมัครงาน แถมเป็นงานที่นายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่าด้วย โลโก้ของ udroppy.com หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่บริษัท udroppy ไม่ใช่สถานที่สมัครงานนะคะ แต่ละข้อมูลเมื่อกดเข้าไปดูมีรายละเอียดให้ศึกษาพอสมควรค่ะอ้อแล้วก็ข้อมูลที่เขาให้มาน่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจก็ช่วยกัน Copy ไปให้ Google แปลให้คร่าวๆได้ค่ะ ป้าก็จะคัดมาให้เฉพาะที่น่าสนใจ ลองเข้ามาดูกันค่ะ งานแรกเป็นงานของ Google Visa Sponsorship ในปี 2024 ถ้ามีคำว่า Visa Sponsorship อยู่ด้วยก็หมายความว่าเป็นงานที่นายจ้างยินดีสนับสนุนการยื่นขอวีซ่าให้เรานะคะ งานนี้น่าจะในอเมริกาค่ะ ถัดมาเฉพาะตัวบนนะคะ เป็นงานคนงานในโรงงานที่ออสเตรเลีย งานนี้นายจ้างก็สนับสนุนการยื่นวีซ่าด้วยค่ะ ในกรอบสีแดงระบุว่าไม่ต้องการประสบการณ์ ไม่จำกัดคุณสมบัติ ส่วนกรอบด้านล่างเป็นงานจากแคนาดา ซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ต้องการแรงงานต่างชาติเป็นการชั่วคราว และในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยจะระบุว่าสำหรับผู้สมัครทุกประเภท มีระบุรายได้ขั้นต่ำที่ประมาณ 528,170 บาท ไปจนถึง 1,56,314 บาทต่อปี และรายได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,640,850 บาทต่อปีค่ะ ถ้ากดเข้าไปดูรายละเอียด ก็จะได้ทราบหน้าที่งาน บางแห่งก็มีระบุบริษัท สถานที่ตั้ง อัตรารายได้ ข้อเสนอเกี่ยวกับสวัสดิการต่างๆ ค่ะ ก็สามารถที่จะจดตำแหน่งงาน ชื่อบริษัท เมืองที่จะไปทำงาน เพื่อใช้ค้นหาใน indeed.com ของประเทศนั้นๆ เพื่อสมัครงานต่อไปค่ะ งานถัดมาก็ยังเป็นงานที่แคนาดา เป็นงานเกษตรกรรม พร้อมด้วยการสนับสนุนของนายจ้างในการทำวีซ่า ในกรอบสีฟ้าระบุว่าสำหรับผู้สมัครงานทุกประเภท รายได้อยู่ที่ 396 บาท ไปจนถึง 792 บาทต่อชั่วโมง ก็ลองคูณนะคะ ถ้าทำวันละ 8 ชั่วโมงจะเป็นเท่าไหร่ ถัดมาเป็นข้อมูลของประเทศเดนมาร์กก็คืออยู่ยุโรปตอนเหนือ เป็นงานที่นายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่าให้เรา มีงานทำถึง 2,088 ตำแหน่ง มีคำแนะนำทีละขั้นตอน บอกแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดูในรายละเอียดเองนะคะ ต่อมาก็เป็นงานของประเทศนอร์เวย์ยังอยู่ในยุโรปเหนือเหมือนกันค่ะ ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรไว้มาก แค่ว่านายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่าให้เราเท่านั้น ลองไปกดดูรายละเอียดนะคะ งานถัดมาก็เป็นเพื่อนบ้านของนอร์เวย์ก็คือสวีเดน เป็นงานที่นายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่า มีบริษัทที่ผ่านการรับรองมากกว่า 30 แห่ง ได้อนุมัติให้วีซ่าในการทำงานมากกว่า 10,000 งานในปี 2023 มีใบอนุญาตจำนวนถึง 5,950 ฉบับที่ออกโดยนายจ้างที่ได้รับการรับรอง หน้านี้เป็นข้อมูลงานของประเทศแคนาดาทั้งคู่ กรอบแรกบอกว่ามีรายชื่อบริษัทที่จ่ายเงินสูงสุดในปี 2024 ส่วนกรอบที่ 2 บอกถึงรายชื่อตำแหน่งงานสำหรับคนงานต่างชาติ ซึ่งไม่กำหนดความเชี่ยวชาญ ไม่ต้องการประสบการณ์ และก็เปิดโอกาสให้ผู้สมัครจากทั่วโลก ถัดมาเป็นงานในสวิตเซอร์แลนด์เขาเขียนไว้ว่า คุณฝันที่จะทำงานในสวิสไหม มาค้นหาบริษัทที่พร้อมจะสนับสนุนการทำวีซ่ากัน ถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูนะคะ ก็จะมีตำแหน่งงานของบริษัทอันดับต้นๆในสวิส ไล่ลงมาก็เป็นข้อมูลในประเทศเยอรมัน ระบุว่าเป็นงานที่ไม่ต้องการความเชี่ยวชาญ เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติในปี 2024 ถ้ากดเข้าไปดูก็จะได้ข้อมูลพื้นฐาน คุณสมบัติที่ต้องการ เงินเดือน ผลประโยชน์ตอบแทน วิธีการในการหางาน และขั้นตอนในการสมัคร ถัดมาเป็นงานในประเทศอังกฤษ บริษัท GSK ชื่อเต็มๆก็คือ GlaxoSmithKline เสนองานที่นายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่าในปี 2024 สำหรับผู้สมัครจากทั่วทุกมุมโลกมาทำงานในอังกฤษ ป้าลองกดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม ก็ได้รับทราบว่า GSK เป็นบริษัทยาที่มีชื่อเสียง และก็เป็นหนึ่งในบริษัทเภสัชกรรม ที่ได้รับการสนับสนุนจดทะเบียน การสนับสนุนวีซ่าให้แก่แรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานในอังกฤษ มีข้อมูลค่าตอบแทน และก็ผลประโยชน์ต่างๆ งานก็เช่น งานด้านการปฏิบัติการ งานวิศวกรรม งานผลิตและจัดหา งานการตลาดและการขาย งานวิจัยและพัฒนา และก็งานด้านเทคโนโลยี Tier 2 ก็คือการแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ งานถัดมาเป็นงานในแคนาดาอีกแล้ว ก็คืองานพี่เลี้ยงดูแลเด็กในปี 2024 ที่ครอบครัวชาวแคนาเดียนจะสนับสนุนการทำวีซ่า ถัดมาเป็นงานที่ประเทศอังกฤษที่นายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่า แต่เป็นงานที่ต้องมีทักษะนะคะ อย่างเช่น ด้านการแพทย์ พยาบาล ผู้ดูแล เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เป็นต้น ถัดไปเป็นงานในประเทศญี่ปุ่น ระบุว่ามีข้อมูลของบริษัทยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่น ที่เสนองานที่นายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่าในปี 2024 ช่องซ้าย ระบุว่ามีข้อมูลการสนับสนุนการย้ายถิ่นฐาน การช่วยทำวีซ่า การสนับสนุนการเคลื่อนย้ายทรัพย์สิน ช่องขวาระบุว่า มีข้อมูล เช่น ด้านผลตอบแทนและผลประโยชน์ ข้อมูลเงินเดือน แผนการเกษียณ ข้อมูลผลประโยชน์ด้านสุขภาพ ข้อมูลด้านการดูแลที่อยู่อาศัย ข้อมูลด้านการจ่ายเงินกรณีลาประเภทต่างๆ ในกรอบแดงระบุว่า บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่น โตโยต้า ฮิตาชิ โซนี่ มิซูบิชิ ราคุเทน พานาโซนิก ฮอนด้า น่าสนใจจังค่ะ ต่อมาก็เป็นประเทศกาตาร์อยู่ในแถบตะวันออกกลางนะคะ เป็นงานด้านน้ำมัน ซึ่งนายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่าปี 2024 จะมีข้อมูลวีซ่าการทำงาน บ้านพัก เงินทุนในการตกแต่งบ้าน การลาประจำปี ตั๋วเครื่องบินสำหรับครอบครัวประจำปี การเดินทาง การกู้เงิน กิจกรรมสันทนาการ กลับมาหน้านี้เป็นของประเทศอังกฤษ ทีนี้เป็นงานที่ไม่มีทักษะและนายจ้างก็สนับสนุนการทำวีซ่า แถมไม่ต้องการประสบการณ์ แต่ต้องมีอายุเกิน 18 ปีนะคะ มีตำแหน่งงานถึง 40,000 ตำแหน่ง ถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นงานที่ประเทศฝรั่งเศส งานที่นายจ้างสนับสนุนการทำวีซ่าในปี 2024 ระบุเงินเดือนประมาณ 46,095 บาท ไปจนถึง 134,400 บาท แต่อย่าลืมนะคะว่าค่าครองชีพที่ฝรั่งเศสสูงมาก คิดก่อนว่าคุ้มหรือเปล่านะคะ มีทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าอยู่ และค่าเดินทางด้วยค่ะ ถัดมาเป็นงานที่ประเทศแคนาดา ตำแหน่งงานคนงานทำความสะอาดรถบรรทุกปี 2024 ป้ากดเข้าไปดูรายละเอียดคร่าวๆแล้ว เป็นของบริษัท The Maple Truck ระบุเพียงแค่ว่าไม่ต้องการคุณวุฒิสูง ขอให้จบมัธยมปลายก็พอ หรือไม่ต้องมีประสบการณ์ แต่ไม่ได้ระบุเรื่องที่นายจ้างจะต้องสนับสนุนวีซ่า รายได้เริ่มต้นที่ 29,660 บาท ไปจนถึง 783,980 บาทต่อปี แต่ถ้าคุณสมบัติดีมาก อาจได้รับถึง 1,108,200 บาทต่อปีนะคะ งานถัดมาเป็นงานของบริษัท Agoda ประเทศไทย พวกเราคงรู้จักบริษัท Agoda กันนะคะ งานนี้ Agoda ก็สนับสนุนการทำวีซ่าให้แก่ผู้สมัครจากทั่วทุกมุมโลกในปี 2024 ตัวอย่างสุดท้ายเป็นงานที่แคนาดาที่ระบุว่างาน LMIA approved ก็คือนายจ้างได้รับอนุมัติให้จ้างแรงงานต่างชาติได้แล้ว ทำงานชั่วคราว 3 ปี เป็นงานด้านเกษตรกรรม เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติทั่วโลก มีระบุผลประโยชน์ตอบแทน บ้านพัก ค่าเดินทางไปกลับที่ทำงานกับบ้าน การคุ้มครองด้านสุขภาพ มีค่าใช้จ่ายการขอ Work Permit ใบอนุญาตการทำงาน ต้องจ่ายที่ 150 เหรียญแคนาดา หรือราวๆ 3,970 บาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียมด้านชีวภาพอีก 85 เหรียญแคนาดา หรือราวๆ 2,250 บาท ป้าเลยลองจดชื่องานเกษตรกรรม LMIA ระบุประเทศแคนาดา มาลองค้นหาใน ca.indeed.com ของประเทศแคนาดามาดูค่ะ ก็พบว่ามี 2 งาน งานแรกทำงานในสวนเรือนกระจก หน้านี้ก็บอกเนื้องาน กดดูที่ Profile เพื่อดูรายละเอียดนะคะ ถัดมาก็เป็นเรื่องค่าจ้าง 16.75 เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ลักษณะงานถาวรและเต็มเวลา มีการทำงานเป็นกะ 8 ชั่วโมง มีวันหยุดตามความจำเป็น มีกะกลางคืน กะดึก กะกลางวัน ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ สถานที่ทำงานอยู่ใน British Columbia ถ้าจะสมัครก็กด Apply now
พอหอมปากหอมคอกับรายละเอียดของงานจากเว็บ udroppy กันแล้วนะคะ แล้วก็ได้จดทั้งชื่องาน ชื่อบริษัทถ้ามีและประเทศด้วย แล้วก็นำไปค้นหาในเว็บสมัครงานที่ป้าขึ้นบนหน้าจอให้นะคะ
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ขอให้ทุกคนโชค